แสดงว่าเคยได้สูงสุดเท่าใดก่อ
แสนค่ะ
แสนเท่าใดจักแสน
แสนปีละแสนก็กลายไปอยู่ก็บ่หลาย
แสนเดียวแสนสอง แสนหนึ่ง
จ้ะ
แสนหนึ่งก็คือปีหนึ่งแม่นบ่
ปีหนึ่ง
ครอบปลูก
ปลูกปีหนึ่ง
เขาเริ่มปลูกเดือนไหนส่วนใหญ่
เดือนมีนา
อ๋อมีแสดงว่า
มีนา
มีนานี่คือปลูก
แม่น
บอกง่ายๆก็คือเป็นพืชพวกไอเอ่อถ้าสิว่าหลังนาก็บ่ทันแม่นเนาะหลังนายังบ่ทันได้ปลูกตัวนี้
ปลูกก่อนหว่านข้าว
เออก่อนก่อนจะเฮ็ดนา
ก่อน
มาเบิ่งบ้านสวนเกษตรแสนสุข Channel เด้อครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่บุษดีครับมื้อนี้เฮาอยู่บ้านหยังตำบลหยังครับแม่บุษดี
จ้า จ้า สวัสดีจ้า บ้านจังแก้ว ตำบลค้อน้อย
บ้าน
อำเภอสำโรง
อำเภอสำโรงมื้อนี้เฮาอยู่ในสวนหยังแม่
สวนโหระพา
สวนผักโหระพาพี่น้องครับมื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องมาเบิงผักโหระพาเงินแสนนะครับการจะเฮ็ดผักโหระพาให้ได้เงินแสนเฮ็ดจังไดนะครับมื้อนี้ผมนะครับผู้จัดการวิจัยเกษตรและก็บ้านสวนเกษตรแสนสุขนะครับได้เขามาขอความรู้แม่บุษดีนะครับเวียงคำผู้เพิ่นปลูกปลูกอยู่ทุกปีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับบอกเล่าให้พี่น้องฟังแหน่เพื่อเขาอยากจะเฮ็ดผักโหระพาให้มันได้เงินแสนคือเฮา
ปลูก
เฮ็ดจังไดแหน่แม่บุษดี
เตรียมเตรียมเพาะกล้าค่ะ
เริ่มต้นจังได
เพาะกล้าแล้วก็มาทำแปลง ว่าประมาณหนึ่งเดือนก็สิเอามาปลูกค่ะ
อื ม
เราก็
เตรียมกาเตรียมกาเมล็ดมันไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับก็คือกาเมล็ดโหระพานี่เนาะ
ค่ะเมล็ดโหระพาไว้
อ่าเมล็ดมันกาเอาไว้ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ก็สิพอเอามาปลูก
เอามาปลูกก็เราทำ
ต้นมันก็ต้นมันสิยาวประมาณ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ค่ะ
โอ้ห่วยห่วย
หักเลย
หลายบาทได้นี่แม่
จ้ะ
<laughs> สิได้ประมาณนี้
ค่ะ
นะครับมาประมาณนี้ปุ๊บนี่ดินนี่เขาเตรียมเอาไว้แล้ว
ค่ะ
ครับเตรียมจากไหนแน่แม่นะครับบ่แม่นโตสำคัญบ่ดินเฮานี่
ไถ ไถแล้วปั่น มัก มักดินเหนียวเลยค่ะ
จะมักดินเหนียว
มักดินเหนียว บ่มักทราย
อืม
คันทรายสิตายไวค่ะ
โอ้ครับเพิ่นมักดินเหนียว
มักดินเหนียว
ถ้าดินทรายจะตายเร็ว
จ้ะ
อืมเตรียมจังไดบัดนี้อ้าวไถปั่นเรียบร้อย
ไถปั่นเรียบร้อยเอารถมายกร่อง
ครับ
ต้องใช้ผ้ามาคลุม
เอารถมาเฮ็ดเป็นยกล่องเป็นคู่คือจังซี่
ค่ะ ค่ะ
ครับคุ้มด้วย
คลุมด้วย
นี่บ่ผ้าพลาสติก
ผ้า
อืมคุ้มผ้าเอาไว้คุ้มเฮ็ดหยังแม่
คลุมกันหญ้าค่ะ
กันหญ้าอ๋อ
ทนเอาหญ้า
กันหญ้าอ๋อมันจังบ่ไปแย่งอาหารเพิ่นเนาะ
ค่ะ
คุ้มกันหญ้าแล้วก็เก็บรักษาความชื้น
ค่ะ
อืมบาดที่นี่ในการเตรียมดินปรุงดินเท่านี้ใส่หยังเข้าไปแน่
ใส่ขี้ไก่กับปุ๋ย
ขี้ไก่
จ้ะ
ใส่ปุ๋ย
จ้ะ
หลุมหนึ่งนี่ปลูกจักต้น
ใส่ใส่ต้นเดียว
ต้นเดียวเด้พี่น้องเด้อบ่ได้ใส่หลายเด้โอ้ที่เขาเห็นนี่ใส่ไปปั๊บเพิ่นใหญ่ขึ้นมาจักมื้อก็
ต้นเดียว ต้นเดียว ยี่สิบห้าถึงสามสิบนี่ได้ตัด
ยี่สิบห้าถึงสามสิบวัน
จ้ะ
ตัดยอด
ตัดยอดออก
ตัดเฮ็ดหยังบ่เสียดายบ่ครับ
<laughs> ตัดไปขายค่ะ มันก็สิแตกยอดใหม่
อ๋อตัดไปค่ะ อ๋อ แสดงว่ายี่สิบห้าถึงสามสิบมื้อได้ขายรอบแรก
ค่ะ
จากต้นเดียว
จ้ะ บัดรอบสองมาก็ตัดกิ่งใหม่อีก กิ่ง กิ่งไปเรื่อยเรื่อยนะ
โอ้ครับเอาได้เงินเร็วที่สุดนะ
จ้ะ
ตั้งแต่ปลูกคือตีไว้เดือนเดียวกันเลยล่ะ
คันงามงามยี่สิบห้ามื้อได้ตัด
ยี่สิบห้าวันได้แล้ว
จ้ะ
นะครับพี่น้องพอตัดแล้วปุ๊บตายบ่ไปที่นี่
บ่ตาย
บ่ตาย
ได้แหนงใหม่ขึ้นมาอีก
ขึ้นมาใหม่อีก
แหนงใหม่ออกมาอีก
หลายกว่าเก่าอยู่บ่ไปที่นี่
หลาย หลายกว่าเก่า
อ่ะพี่น้องครับเบิ่งเด้อ
มีแต่รอยตัด
อันนี้นี่ผมอยากให้พี่อ่ามาเบิ่งนะครับกล่องนะครับเด้อ
มีแต่รอยตัด
อยากให้เบิ่งนิดนึงอ่านี่ฮะนี่คือต้นเดียวที่แม่เพิ่นว่าเด้อนี่ครับแต่นี่หลังจากที่เกิดการตัดเพิ่นจะแตกออกมาฮะนี่ครับนี่
แตกมามีแต่รอยตัด
หนึ่งสองนี่ตัดเบิดนี่ครับ
ตัดไปเรื่อยเรื่อย
จนจนได้บักหลายครับประเทศนี้
ค่ะ
ผลผลิตจะหลายสุดช่วงจักเดือน
ช่วงประมาณเด็กอายุได้สามสี่เดือน
สามถึงสี่เดือนเต็มที่เลย
ยอดเต็มที่มีแต่ยอดใหญ่ใหญ่ยาว
ครับ
จ้ะ
โอ้เอาแป้งนี่แม่บุษดีปลูกเดือนไหนฮะนี่ปลูกเดือนไหนนี่มีนาป่ะ
ปลูกเดือนสิงหา
เดือนสิงหา
สิงหา
สิงหาปีเมื่อกี้นี่
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
ปลูกสิงหา
ปลูกช่วงเดือนสิงหาปีเมื่อกี้นะครับนี่ยังบ่ทันถึงปี
จ้ะ
อืมที่บอกว่าผักโหระพาเงินแสนนะครับปลูกไปดนบันไดจังสิได้แสนหนึ่งจังสิขายได้แสนหนึ่งปีหนึ่งบ่ขวบปีหนึ่งพอดี
ปะ บ่ค่ะ ได้ปลูกมาจักเดือนแล้วนี่ เจ็ดเดือนแปดเดือน
ครับอืมอืมก็คือแสดงว่าถ้าเอาง่ายๆว่าตีว่าถ้าถ้าครบปีหนึ่งนี่เห็นเงินแสนแน่นอน
ค่ะ
ครบปีหนึ่ง
ค่ะ
ที่นี่หลังจากนั้นถามเป็นความรู้ว่าผักโหระพาเฮานี่เพราะว่ามันตัดแล้วมันแตกขึ้นเป็นบ่
ค่ะ
ปีที่สองเอาตอเก่าไว้หรือปลูกใหม่
อั่น
แนะนำจากไหนครับมือใหม่ถ้าเป็นมือใหม่
ถ้า ถ้ามีโพนก็ปลูกใหม่ก็ได้ ถ้ามีโพนหลายหน่วยก็ โพนเก่าก็เก็บไว้ถ้าเก็บต้นไว้ซะเก็บยอดไว้ซะก่อน
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเขามีที่อีก
ที่อีก
ไปปลูกใหม่ไว้อีก
ไปปลูกใหม่ไว้อีก
โตเก่านี่
ตัวเก่าไว้ถ้าตัดยอดหาก
ก็ยังก็ยังจะพอเก็บได้อยู่
ยังพอเก็บได้ก็เก็บต่อไปเรื่อยเรื่อยนะ
ครับครับคือเอิ้นว่าบ่ปรุงเพิ่นไว้อีก
จ้ะ ค่ะ
ในปีที่สองก็จะพอได้อยู่
พอได้อยู่
แต่ว่าผลผลิตจะสู่ปีแรกได้บ่
ก็บ่ได้เท่าต้นเก่า เพราะว่ามันลำ ลำบ่ใหญ่คือต้นเก่า ต้น ต้นใหม่ใหม่นะ
อ๋อลำลำลำจะบ่ใหญ่แต่มันมันจะอ๋อสมมุติเป็นแขนงมันเนาะ
ลำสิบ่ใหญ่ แม่น
มันเป็นแขนงมัน
น้ำหนักบ่ดีคือต้นใหม่
โอ้ครับอันนี้คือในช่วงปีที่สอง
ปีที่สอง
ครับแต่ถ้าบ่มีพื้นที่ปลูกใหม่อ่าพื้นที่ใหม่ก็โละ
โละ
โละมาปลูกใหม่ซะ
โละมาปลูกใหม่
ครับก็จะได้ต้นเริ่มต้นแบบนี้คือเก่า
แม่น
ขึ้นมาตัดขาย
แม่น
ช่วงราคาดีสุดที่แม่บุษดีขายกิโลละจักบาท
อันเป็นถุงเป็นถุงละสามโล
ขายเป็น ถุงละสามกิโล
ถุงสามโลเป็นถุงละร้อย
ถุงละร้อยเนาะโอ้ครับก็แสดงว่าโลละสามสิบกว่าบาท
ค่ะ
สามสิบกว่าบาทนี่คือ
ปีนี้เพิ่น ปีนี้เพิ่นขึ้นร้อยซาวก็มี
เอาร้อยเศร้าละถ้าร้อยเศร้าก็คือกิโลละ
เที่ยก็ลง
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
กิโลละสี่สิบบาท
เดี๋ยวนี้อยู่หว่างร้อยหนึ่ง
นะครับก็คือการสินค้าเกษตรก็จะเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
นะครับก็จะมีเป็นลักษณะประมาณนี้ มีอีหยังต้องป้องกันเพิ่นบ่แม่บุษดีปลูกไปแล้วมันมีปัญหาบ่โรคแมลง
เชื้อรา
เป็นเชื้อรา
มันจะมักเป็นเชื้อราต้องใช้ยาฉีด
อ๋อครับก็คือโรคโรคประจำตัวของผักโหระพา
ยาฉีด แม่น คันผู้มักโดนฝนสิมักเป็นเชื้อรา
อ๋อถ้าถือฝน
ราดำใต้ใบ
อ๋อครับครับ
ราใต้ใบ
ก็ต้องมีตัวมาป้องกัน
นี่ ตัวนี้สิโดนลมเหลือง
ป้องกันเชื้อรา
ค่ะ
โอ้ เป็นยาป้องกันเชื้อราเด้อพี่น้องเด้อนะครับผักโหระพาที่ผมเบิ่งอยู่กับแม่บุษดีนี่พันธุ์หยังครับเพื่อนพันธุ์หยังเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากจะไปหามาปลูก
พาเพลิน
พันธุ์ผ้าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พันธุ์ผ้าเพิ่นนี่จุดเด่นเป็นแบบไหน
มันสิ มันสิใบใหญ่
ใบใหญ่
ค่ะ ปลูกใหม่ใหม่สิใบใหญ่
ครับ กินหอมบ่
หอมอยู่
อันนี้กินกับก๋วยเตี๋ยวกินกับลาบเด้อเนาะ
ค่ะ
อืม ทนบ่ตัวนี้พันธุ์ผ้าเพิ่นนี่ทนต่อโรคต่อหยังบ่
ทนอยู่ค่ะก็
เป็นตะปลูกอยู่เนาะ
ค่ะ
อืม
ตอนที่แรกก็ยอดใหญ่ดีอยู่
ครับครับอืมอืมอืมอันนี้ห้องผ่านการตัดมาหลายรอบแล้วเนาะเอออ่าแม่แม่บุษดีรอบขายตัดตัดขายจังไหนเรือนเทือหรือว่าเป็นอาทิตย์
ค่ะ หมุนรอบกันเนาะ
หมุนรอบอ๋ออ๋ออ๋อ
สุดไปพู้นแล้วก็ไปงูเอาแต่พู้น
โอเค
งูเอาส่วน
ตัดตัดเทือละจักแปลง
ประมาณแปด อาทิตย์หนึ่งก็ได้ตัดรอบหนึ่ง
รอบหนึ่งรอบหนึ่งนี่ตัดจักคู่ หรือเอานี่
แม่นี่ตัดนี่รอบละสี่แปลง
รอบละ
แปลง แปลงหนึ่งนี่สี่ สี่ถุง
แปลงหนึ่งเอาแปลงหนึ่งเนี่ยสี่ถุง
สี่แม่น
ก็คือสมมติว่าไปตัดมาจากเตาหัวพุ่น
สุด สุดพู้นแล้วก็ไปเอาส่วนพู้นมา
เอาจนสุดพุ่นปุ๊บ
แม่น
บาที่หมุนมาทางนี้ก็ใหญ่พอดีก็จะหมุน
จ้ะ จ้ะ
อยู่จังซี่โอ้
จ้ะ เอาข้างพู้นมาสุดไปพู้นก็ได้ จนคนละร้อยก็ได้เที่ยละแปดเก้าพันจั่งซี้ก็ได้หมื่น
อ๋อครับครับครับ
รอบหนึ่งรอบหนึ่ง ถุงละร้อย ถุงละร้อยน่ะ
ครับครับ
รอบหนึ่งมันได้ร้อยถุงแม่นบ่ ก็ได้หมื่น
เอารอบหนึ่งจะได้ร้อยถุง
จ้ะ
อืมครับคือจังซี่เด้อ
ช่วงใหม่ใหม่มันน้ำหนักมันดีนะ
น้ำหนักจะดีอ๋อช่วงต้นแรกเขาที่เขาตัดแรกๆเขานะ
ช่วง ช่วงด้านหลังสิก็สิบ่ได้
ครับ อืม
ยอดมันฉวยลง
ครับครับครับจังว่าเป็นผักโหระพาเงินแสนก็คือมีรอบในการพ่อพ่อปลูกได้แล้วตั้งแต่ยี่สิบห้ามื้อถึงสามสิบมื้อบัดทิ้นซ้ำว่าได้ตัดขายตลอด
จ้ะ
ตัดขายไปตลอดตลาดของแม่บุษดีมาแต่ไสเขามารับเองหรือเฮาไปขาย
แม่ค้าอยู่กับบ้านน่ะ
มีแม่ค้าอยู่กับบ้านอันนี้สำคัญเด้เนาะปลูกแล้ว
จ้ะเพิ่นก็ไปขายแต่ตลาดวาริน
บางคนก็สิห่วงว่าเอาไปขายอยู่ไสเนาะเนาะ <laughs> อ๋อเขาเอาไปขายส่งตลาดของวารินชำราบ
ส่งตลาดใน
ตลาดเจริญศรีเนาะ
ตลาดใน
ครับ
ตลาดในตลาดวารินสดตลาดสดวาริน
อืมอืมอืม ถ้าจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรว่าผักโหระพานี่ควรปลูกบ่แม่บุษดี
พอปลูกอยู่ค่ะ ไคกว่าแนวอื่น แนวอื่นมันสิตายไวค่ะ
โอ้ตัวนี้ถือว่า
ตัวนี้ก็พอใช้แต่ละมื้อแต่ละมื้อไปก็พออยู่อยู่ได้
รายได้ก็ดีนำ
แม่นค่ะ
ปลูกบ่ยากนำ
ค่ะ
ถ้ามีวิธีการจัดการที่ว่ามาเนาะ
ปลูกบ่ยาก ค่ะ
ครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้ความรู้นะครับในการปลูกผักโหระพานะครับส่วนจะได้เงินแสนหรือบ่ได้เงินแสนเนี่ยนะครับพี่น้องก็ ขึ้นอยู่กับการดูแลบำรุงรักษาการจัดการนำแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าได้ความรู้นะครับบ่มากก็น้อยนะครับในการที่จะปลูกผักโหระพาปลูกจังไดให้ได้ผลผลิตให้มีรายได้นะครับเก็บเกี่ยวไปรอบการปลูกผักโหระพานะครับ พันธุ์ปลูกนะครับวิธีการปลูกเนาะ สำหรับผมต้องขอบคุณนะครับแม่บุษดีเวียงถ้ำนะครับแม่ครับที่เมื่อนี้อนุเคราะห์นะครับ
ค่ะค่ะ จ้ะ
ความรู้นะครับมาให้ช่อง บ้านสวนเกษตรแสนสุข และก็ช่องผู้จัดการหัวใจเกษตรได้เผยแผ่ให้พี่น้องได้เป็นความรู้นะครับโอกาสหน้าคิดว่าคงจะได้มา ขอความรู้แม่บุษดีอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณหลายๆครับแม่สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ